รีวิววันนี้คือปลาหมึกหยองอบเนยนะคะ นี่กล่องแบบนี้นะคะ ปลาหมึกหยองอบเนยบ้านทิพวรรณใช้กระอับแบบนี้นะคะ นี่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 กระอับฝาปิดสะดวกนะคะ ถ้าทานไม่หมดสามารถปิดกระอับและเก็บเอาไว้ใช้ต่อได้นะคะ สามารถนำกระอับมาใช้ซ้ำได้เลยนะคะ ตัวนี้แถมฟรีให้เลยนะคะ ปลาหมึกบดอบเนยตัวนี้ เปิดมาเนี่ยมีกลิ่นหอมค่ะ มีกลิ่นหอมหวานนะคะ มีเป็นปลาหมึกหยองเส้นแบบนี้นะ สีออกครีมครีมเข้มเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นปลาหมึกเส้นนะคะ ปลาหมึกแท้ไม่ผสมแป้งด้วย โอ้โห หนึ่งกล่องนะคะ 120 กรัมนะคะ ได้เยอะแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวลองทดสอบว่ารสชาติจะเป็นยังไง ต้องลองดูนะคะ ลองชิมดู มีรสหวานนะคะ ปลาหมึกนี่นุ่มมาก นุ่มมากเลยอะ มีรสหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ กินไปยังมีกลิ่นหอมเลยอะ ไม่ใช่กลิ่นปลาหมึกแห้งนะ จะเป็นกลิ่นของปลาหมึกที่มันมีความหอมจริงๆ ถ้าเป็นเส้นสีม่วงเนี่ยแสดงว่ามันเป็นส่วนของหนังมันนะคะ ถ้าตรงที่เป็นเนื้อสีขาวก็คือเป็นเนื้อปลาหมึกนะ อร่อยมาก อร่อยมาก ลองทาน กินเพลินๆได้อะ เป็นของฝาก เป็นของทานเล่น นั่งดูทีวีก็กินไป อร่อย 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 อ่ะ ลองพิสูจน์ให้ดูว่าหนึ่งกล่องเนี่ยจะได้ประมาณไหนนะคะ ด้วยการนำมาเทใส่จานนี้นะ หนึ่งกล่องนี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ เปิดกล่องมานี่แบบนี้เลยนะคะ ลองเทใส่จาน โอ้โห โอ้โห ดูเต็มจานเลยค่ะ เต็มจาน ไม่น้อยเลยนะ ไม่น้อย โอ้โห ไม่ผิดหวังค่ะ นี่นะคะ หนึ่งกล่องแบบนี้นะคะ 100 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถูกมากนะคะ มีโปร 10 แถม 1 ด้วยนะคะ